เมื่อเริ่มต้นการใช้ประกาศใหม่ Ride Sharing จากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ETDA มีการปลดล็อกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรับจ้างขนส่งด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์สาธารณะ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กว่า 200,000 ไรเดอร์เข้ามาใช้งานระบบนี้อย่างถูกกฎหมาย การปลดล็อกกฎหมายนี้มีผลกระทบต่อกลุ่มไรเดอร์และไดรเวอร์ที่เป็นผู้ให้บริการขนส่งด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์สาธารณะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ที่ทำลายความสะดวกสบายและความปลอดภัยของการใช้งานแอปเรียกรถ ไรเดอร์และไดรเวอร์ได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องกับรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดีอี เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งรัฐมนตรีชัยชนกชิดชอบได้กล่าวว่าการรับเรื่องนี้เป็นการสนับสนุนกลุ่มไรเดอร์ที่ต้องการเข้าสู่ระบบอย่างถูกกฎหมาย กระทรวงดีอีและกระทรวงคมนาคมได้ร่วมกันกำหนดมาตรการเพื่อช่วยเหลือไรเดอร์และไดรเวอร์ซึ่งมีกรอบระยะเวลาตั้งแต่ 17 พฤศจิกายน 2568 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2569 มี 5 มาตรการหลักคือ ลงทะเบียนผู้ขับขี่สำหรับจดทะเบียนรถรับจ้างสาธารณะผ่านแอปโดย ETDA จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ https://driverfile.md.go.th ซึ่งจะช่วยลดความซ้ำซ้อนในการยื่นเอกสาร แก้ปัญหาไฟแนนซ์และประกันภัยธรรมโดยปลดล็อกให้ใช้สำเนาทะเบียนแทนเล่มจริงเพื่อลดค่าใช้จ่ายสูงที่เกิดจากการใช้เล่มจริง ปลดล็อกเอกสารและขนาดเครื่องยนต์ซึ่งเป็นปัญหาที่ไรเดอร์ร้องเรียนเกี่ยวกับรถที่มีขนาดความจุกระบอกสูบใหญ่กว่า 125 ซีซีแต่กฎหมายให้ไม่เกินนั้น พิจารณาแก้กฎหมายให้นำรถเช่ามาให้บริการสาธารณะผ่านแอปได้ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายสำหรับไรเดอร์และไดรเวอร์ มาตรการมอบเงินสนับสนุนพิเศษเพื่อช่วยเหลือไรเดอร์และไดรเวอร์ในการเข้าสู่ระบบอย่างถูกกฎหมาย การปลดล็อกกฎหมายและกำหนดมาตรการนี้เป็นความพยายามที่ดีของรัฐบาลในการสนับสนุนกลุ่มไรเดอร์และไดรเวอร์แต่ก็มีความคิดเห็นและความคาดหวังต่างๆจากผู้ใช้งานและผู้ให้บริการทำให้เกิดความเห็นไม่ตรงกันในบางประเด็น และนี่คือบทสรุปของเรื่องนี้การปลดล็อกกฎหมายและกำหนดมาตรการเพื่อช่วยเหลือไรเดอร์และไดรเวอร์เป็นความพยายามที่ดีของรัฐบาลแต่ก็มีความคาดหวังและความคิดเห็นต่างๆจากผู้ใช้งานและผู้ให้บริการทำให้เราเห็นว่าการเปิดโอกาสให้กับกลุ่มไรเดอร์และไดรเวอร์เข้าสู่ระบบอย่างถูกกฎหมายเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญ แต่ก็ต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาต่อไปเพื่อให้มีการใช้งานและบริการที่ปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการปลดล็อกกฎหมายและกำหนดมาตรการนี้คุณคิดว่ามีประโยชน์หรือไม่คุณมีความคาดหวังอะไรบ้างในการใช้งานและบริการของไรเดอร์และไดรเวอร์ในอนาคต ชวนคุณเข้ามาฝากความคิดเห็นและความคาดหวังของคุณในกระทู้นี้เลยนะครับ